สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นตอนที่ สาม แล้วนะครับในการทำระบบ CRUD ของเรานะครับ ซึ่งในตอนที่แล้วนะครับเราได้ทำระบบนะครับการเพิ่มข้อมูลก็คือ create ไปเรียบร้อยนะครับ เมื่อมีการเพิ่มข้อมูลนะครับ ข้อมูลก็จะถูกบันทึกลงชีตนะครับแบบนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมานะครับทำตัว R กันก็คือการ read ก็คือการอ่านข้อมูลจากฐานข้อมูลขึ้นมาแสดงผลนะครับ โดยการเข้าไปค้นหาข้อมูลนั้นๆนะครับ แล้วก็แสดงผลออกมานะครับ เพื่อจะทำการไปอัปเดตหรือว่าไป delete ต่อไปนะครับ ในการค้นหาข้อมูลเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปนี้เลยนะครับ อันดับแรกเลยเราก็เปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ไฟล์ index ของเรานะครับ แล้วเราก็มาเพิ่มช่องค้นหานะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะมานะครับตรง slash form นะครับ slash form จากนั้นนะครับผมจะกด enter ลงมาต่อจาก slash form นี่แหละนะครับ แล้วก็สร้าง label ขึ้นมาก่อนนะครับ label นะครับ แล้วก็ slash label นะครับ label นี้ก็จะให้ชื่อว่านะครับค้นหานะครับค้นหา จากนั้นนะครับต่อจาก label นี้นะครับก็จะให้นะครับมีปุ่มนะครับมีปุ่มสำหรับค้นหานะครับแล้วก็มี input สำหรับกรอกนะครับอ่ะเอาทำ input กรอกก่อนนะครับ ก็พิมพ์คำว่า input นะครับ input ไอ ดี ของ input นี้นะครับผมจะตั้งชื่อว่า ไอ ดี นะครับให้ ไอ ดี ของ input เนี่ยมีชื่อว่า ไอ ดี นะครับ แล้วก็ type เป็นแบบ text นะครับ type text text นะครับ type เป็นแบบ text นะครับแล้วก็ปิดนะครับปิดแท็กเสร็จแล้วสร้างปุ่มครับที่สามก็สร้างปุ่ม button นะครับ button นะครับเสร็จแล้ว button นี้ก็จะตั้งชื่อ ไอ ดี ของปุ่มนี้ว่าเป็น button find นะครับ find find แปลว่าค้นหานะครับ เสร็จแล้วนะครับชื่อปุ่มนะครับชื่อปุ่มคือคำว่าค้นหานะครับชื่อปุ่มคือคำว่าค้นหา เสร็จแล้วก็ปิดแท็ก slash button นะครับปิดแท็กด้วย slash button แล้วก็นะครับผมจะแยกนะครับตัวนี้เป็นระหว่างฟอร์มกับ label ตัวนี้นะครับ ผมอาจจะทำเป็น บี อาร์ ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แยกส่วนนะครับเป็นการมองมองข้อมูลเป็นแบบแยกส่วน แล้วก็มี เอช อาร์ นะครับ เส้นคั่นนะครับอ่ามีเส้นคั่นหนึ่งอันก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ บี อาร์ ขึ้นบรรทัดใหม่สร้างเส้นคั่นหนึ่งเส้น แล้วก็มีข้อความว่าค้นหา จากนั้นมีช่อง input ค้นหาชื่อว่า ไอ ดี นะครับเป็นแบบ text และมีปุ่ม ไอ ดี ชื่อว่า find นะครับ ในปุ่มนั้นมีชื่อปุ่มว่าค้นหา กดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จเรามาดูหน้านะครับ index ของเราก่อนหน้าฟอร์มของเราก่อนนะครับ ที่เราสร้างขึ้น อ่าโอเคนะครับ เราได้แล้วนะครับ มีช่องค้นหานะครับ มีการกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ ทีนี้เพื่อให้รู้ว่าจะให้กรอกข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับ เราก็อาจจะเพิ่มนะครับใน input นี้นะครับ type text เคาะวรรคพิมพ์คำว่า placeholder นะครับ pl นะครับ placeholder เท่ากับนะครับ แล้วก็บอกว่านะครับให้กรอก ไอ ดี นะครับกรอก ไอ ดี เพื่อค้นหานะครับกรอก ไอ ดี นะครับกดบันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วลอง refresh ดูครับอ่าโอเคนะครับ placeholder ก็จะโชว์ตรงนี้นะครับว่าให้กด ไอ ดี นะนะครับให้พิมพ์ ไอ ดี แล้วก็กดค้นหานะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะต้องมาเขียนคำสั่งว่าถ้ากดค้นหาแล้วให้มันทำอะไรนะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะต้องมาที่สคริปต์นะครับตรงนี้นะครับสคริปต์นะเดิมคือนะครับเรามี add event listener click add นะครับเราก็ copy บรรทัดนี้เลยครับ document เนี่ยนะครับ กด enter นะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือก element find นะครับนะปุ่ม button ของเราชื่อว่า find นะครับแล้วก็ใส่ ไอ ดี ของปุ่มนะครับถ้าปุ่มค้นหา ไอ ดี find เนี่ยโดนคลิกให้ไปทำฟังก์ชันอะไรนะครับ ผมก็จะให้ไปทำฟังก์ชันชื่อเดียวกันเลยนะครับ ง่ายๆก็คือไฟล์นะครับ find นะครับ ให้ไปเรียกฟังก์ชันชื่อว่าไฟล์นะครับ ตอนนี้ฟังก์ชันไฟล์ของเรามีหรือยังยังนะครับอ่ะเราก็ไปสร้างครับ เลื่อนไปล่างสุดเลยนะครับ ก่อน slash script อ่ะเคาะลงไปแบบนี้นะครับ เคาะลงไปแบบนี้แล้วก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับอ่าฟังก์ชัน แล้วก็พิมพ์ฟังก์ชันครับ func ฟังก์ชันไฟล์นะครับ ฟังก์ชันไฟล์ค้นหาวงเล็บเปิดปิดนะครับ ปีกาเปิดปิดนะครับ ทีนี้การรันฟังก์ชันไฟล์เนี่ยมันทำทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งละมันจะต้องรับค่าก่อนนะครับ คือรับค่าจากช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ส่งค่านี้ไปที่ code dot gs นะครับ หลังจากกดปุ่มเนี่ยส่งไปนะครับ แล้วก็ฝั่ง code dot gs ทำงาน แล้วก็ส่งค่ากลับมานะครับโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นการรับค่าก็คืออ้างถึง document นะครับ บรรทัดไหนที่มี document ถ้าขี้เกียจพิมพ์นะครับก๊อปมาได้เลย document get element by id อย่างเงี้ยนะครับก๊อปมาเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ทีนี้ id ตัวนี้นะครับ รับค่า id อะไร เราก็ต้องมาดูว่าเมื่อกี้เรากำหนดนะครับช่อง input ว่าอะไรนะครับเนี่ยผมกำหนดช่อง input ค้นหาชื่อว่า id นะครับ id เท่ากับ id สีแดงๆเนี่ยนะครับ เราก็เอาคำว่า id มาใส่ตรงนี้นะครับ id นะครับ แล้วก็ dot value นะครับ value นะครับอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเราก็สร้างตัวแปรนะครับ var ขึ้นมานะครับผมจะตั้งชื่อตัวแปรว่า record ก็แล้วกันนะครับ cord record มีค่าเท่ากับเห็นไหมครับ ให้นะครับความหมายตรงนี้นะครับ ให้ id นะครับที่ชื่อว่านะครับ id นี้แหละนะครับ ค่าที่ป้อนเข้ามานะครับ พอ user กรอก id เข้ามานะครับ ให้เอาค่านั้นใส่ไว้ในตัวแปรชื่อว่า record นะครับใส่ไว้ในตัวตัวแปรที่ชื่อว่า record จากนั้นนะครับ เมื่อใส่แล้วนะครับ เราก็นะครับให้ run function นะครับแล้วก็ enter ลงมานะครับคำสั่ง run ฟังก์ชันคือคำสั่งอะไร ก็คำสั่งเดียวกันกับตัวนี้ครับ ถ้าไม่อยากพิมพ์ <laughs> ไปก๊อปมาเลยในฟังก์ชัน add นะครับเนี่ยครับ ไปก๊อปมาเลยครับ google script run with success handler เนี่ยครับก๊อปมาทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาแก้เอานะครับ Ctrl C มาเลยบรรทัดนี้นะครับ จากนั้นก็เอามาใส่ตรงฟังก์ชันไฟล์นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อ success เมื่อสำเร็จแล้วเราจะให้สร้างฟังก์ชันอะไรนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันว่าค้นหาสำเร็จเราก็บอกว่าเป็นไฟล์ success นะเนี่ยให้ไฟล์ทำงานทำงานเสร็จไฟล์ success ให้ทำอะไร อันนี้เป็นชื่อฟังก์ชันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนะครับให้ไปรันฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ซึ่งจะต้องไปเขียนที่ code dot js นะครับ ชื่อฟังก์ชันนี้ว่าอะไรนะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า find record นะฮะครับให้ไปค้นหาข้อมูลซะนะครับ find record และนะครับค่าพารามิเตอร์ที่ส่งไปด้วยคือค่าอะไรก็ต้องเป็นค่านี้ครับ ค่าตัวแปร record ตรงนี้นะครับ ก็ copy มาใส่แทน object นะครับ แสดงว่าเราส่งไปค่าเดียวครับเราส่งค่าไปค่าเดียวคือค่าที่เขาพิมพ์มา แล้วก็ส่งค่านี้ไปนะครับ และให้ไปรันฟังก์ชันนี้นะครับที่ code dot js นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าสำเร็จนะครับ ถ้าทำงานสำเร็จให้มาแสดงไฟล์ success นะครับ ให้มาทำงานฟังก์ชันนี้ เราก็เอาชื่อนี้แหละ Ctrl C มาเขียนฟังก์ชันรอไว้ก็ได้นะครับ เราก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันไฟล์ success วงเล็บเปิดปิด ถ้าสำเร็จนะนะครับ ปีกาเปิดปิดอ่ะสร้างฟังก์ชันรอไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสำเร็จเราจะให้ทำอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องมาเขียนฟังก์ชันนี้ครับทีนี้นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ Copy มานะครับ Ctrl C ครับ Copy ตัวนี้มา Ctrl C จากนั้นมาที่ code dot js นะครับ อันนี้เป็นวิธีการหาข้อมูลนะนะครับ แล้วก็มาสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับฟังก์ชัน ฟังก์ชันนะครับเคาะวรรคชื่อฟังก์ชันนะครับพารามิเตอร์วงเล็บเปิดปิดแบบนี้ปีกาเปิดปิดแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะไปรันฟังก์ชันที่ชื่อว่า record นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเขาป้อนนะครับ ไอ ดี มานะครับ มันก็จะส่งค่า ไอ ดี มาตาม record นี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะต้องไปหานะครับไปหาก่อนว่าไอตัว ไอ ดี นี้นะครับมันอยู่แถวไหนนะครับ เราก็มาก๊อปคำสั่งนี้เลยเนี่ยคำสั่งนี้ครับเนี่ย index นะครับนะเราไปกำหนด index ในฟังก์ชันนี้นะครับ ก็มากำหนด index เหมือนกันนะครับ ว่าให้ index นะครับมีค่าเท่ากับ ไอ ดี นะเรา map ไปแล้วนะครับ ไอ ดี นะเรา map นะครับคอลัมน์แรกนะครับคอลัมน์แรกคือคอลัมน์นี้นะครับเรา map คอลัมน์นี้ไว้แล้วนะครับคือได้ ไอ ดี นะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าให้ ไอ ดี นะครับ index of อะไรก็ index index of ของ record ที่ส่งมานะครับอันนี้เราก็เปลี่ยนนะครับเนี่ยนะครับให้ index นะครับมีค่าเท่ากับ id index of record นะครับมันมีไหมนะครับมันมีไหมนะครับคำว่ามีไหมเราก็ต้องเอา if มาตรวจสอบนี่เขียนแบบนี้เลยนะครับเขียนแบบนี้เลยนะครับอ่าเขียนใหม่เลยก็ได้นะครับ if นะครับ if นะวงเล็บเปิดปิดนะหลัง if นะครับปีกาเปิดปิดหลังวงเล็บอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขียนโครงสร้างขึ้นมาแบบนี้ก่อน จากนั้นก็เอา index เข้าไปตรวจสอบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ index นะครับถ้า index นะครับมีค่ามากกว่าลบหนึ่งนะครับ ถ้ามีค่ามากกว่าลบหนึ่งนะครับ ก็แสดงว่านะครับเจอนะครับ เพราะว่าลบหนึ่งแปลว่าไม่เจอนะครับ แปลว่าลบหนึ่งไม่เจอ ทีนี้ถ้ามันเจอนะครับ เราก็จะให้นะครับ return นะครับ ผมจะให้ return ค่ากลับไปนะครับ วิธีการ return ก็พิมพ์คำว่า return นะครับ return แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ พิมพ์สิ่งที่เราจะ return กลับไปคืออะไรนะครับ สิ่งที่เราจะ return กลับไปเมื่อมันค้นพบก็คือข้อมูลนะหรือที่เราเรียกว่า data นะครับ ซึ่งนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับการ return ค่า data กลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มากำหนด Data เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องมากำหนด Data เหมือนกันนะครับ ผมก็จะ Copy บรรทัดนี้เลยนะครับ ง่ายดีนะง่ายดีนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ Ctrl V นะครับ แต่แถวที่มันเจอเนี่ยนะครับ เราไม่รู้มันอยู่แถวไหนนะนะครับ เราจะมาใช้ ss get last row ไปได้นะครับ เราจะต้องให้แถวนั้นนะครับเป็นแถวที่ index มันไปเจอนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องลบออกนะครับแล้วระบุนะแถวคือ index นั้นนะครับ index นะครับ แต่ทีนี้นะครับเนื่องจากว่าเนื่องจากว่า เวลาที่มัน map นะครับนะตรงนี้คำสั่งมัน map นะครับ มัน map มันเป็น array นะฮะเพราะฉะนั้นพอเป็น array เสร็จเนี่ยนะครับวิธีการไล่นะครับมันก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ แต่เวลาที่เรามาใช้คำสั่งธรรมดานะครับ get range นั่นนี่ธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้มองเป็นศูนย์นะนะครับ มันก็จะมองเป็นแถว หนึ่ง แถว สอง แถว สาม แถว สี่ แถว ห้า นะครับ นั่นแปลว่านะครับ index ของเราเนี่ยมันวิ่งไล่แบบ array มันเริ่มจากศูนย์นะครับ พอมันเจอนะครับ อย่างเช่นมันเจอสมปองเนี่ยศูนย์ศูนย์สามเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นค่าของ index มันก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่เวลาเราเขียนนะครับ get range ไปมันจะต้องเป็นแถวที่สี่นะครับ คือมันเจอแถวที่ สี่ ของข้อมูลนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการบวก index ตรงนี้เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ บวกหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันเป็นค่าที่ถูกต้องนะครับ อันนี้คือที่มาของคำว่าทำไมต้องบวกหนึ่งนะครับ ที่มาของคำว่าต้องบวกหนึ่งนะครับ จากนั้นการดึงค่าครับ get เนี่ยนะครับ ก็คือการดึงค่านะครับ get value นะครับ ก็คือดึงค่ากลับไปนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ return data ครับนะครับ ส่ง data กลับคืนไป ค้นหาเจอแล้วนะครับ เนี่ย record เนี่ยคือ ไอ ดี ที่ส่งมานะครับ จากนั้นก็ไปเช็คว่า index ของ ไอ ดี เนี้ยนะครับ record เนี่ยมันอยู่แถวไหนนะครับ ถ้าหาแล้วมันเจอนะครับ ถ้าหาแล้วมันเจอ เราก็นะครับดึง Data นั้นออกมานะครับ ดึง Data แถวนั้นทั้งหมดออกมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในข้อมูลชื่อว่า Data แล้วก็ส่งข้อมูลกลับไปเป็น Data นั่นเองนะครับ นี่คือคำสั่งตัวนี้ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับดึง Data กลับมาแล้วนะครับฝั่งรับนะครับ ก็จะต้องมาแสดงผลตรงนี้ว่าอ่าได้ข้อมูลมาแล้วนะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องรับ Data มาด้วยนะครับ Data ที่ส่งมานะครับเขาเรียกว่ารับพารามิเตอร์ตรงนี้มาด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมานะครับ เอาข้อมูลไปแสดงผลที่ไหนล่ะนะครับ จะเอาข้อมูลไปแสดงผลที่ไหน เราก็จะต้องเอาผมจะเอาข้อมูลมาแสดงผลตัวนี้นะครับ ในช่องเดิมเนี่ยนะครับ แต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยนะครับ เมื่อข้อมูลดึงขึ้นมาแล้วก็เอา ไอ ดี มาโชว์ช่องนี้นะครับ เอาชื่อสกุลมาโชว์ช่องนี้ เอาชื่อเล่นมาโชว์ช่องนี้อย่างเงี้ยนะครับ เราจะดึงค่ามาโชว์ยังไงนะครับ ก็จะเอามาโชว์ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องอ้างถึง ไอ ดี นะครับอ่ามาดูก่อนนะครับ ทบทวนนะครับ เนี่ย document get element by id นะครับ เห็นไหมครับ input หนึ่ง นะครับ นี่คือตัวอ้างถึงช่องนะครับ ช่องกรอกข้อมูลของ input หนึ่ง แล้วก็ copy ตัวนี้มาเลยนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ document get element นะครับ input หนึ่ง นะครับ dot value นะครับในช่องนี้นะครับ ให้มีค่าเท่ากับนะครับ data data ตัวนี้ที่ส่งมาเนี่ยนะครับ array ศูนย์นะครับ array ศูนย์ช่องศูนย์นะครับ จากนั้นก็ copy เลยครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V Ctrl V เรามีทั้งหมด สาม ค่านะครับ input สอง นะครับ ให้เอานะครับชื่อสกุลก็คือ data หนึ่ง มาใช้นะครับ ชื่อเล่น input สาม นะครับ ให้แสดงนะครับ data สอง นะครับ ที่เราดึงค่าได้มาโชว์นะครับ จากนั้นในช่องค้นหานะครับ ช่องนี้นะครับ พอดึงข้อมูลมาได้แล้วเราก็จะนะครับเคลียร์ช่องนี้นะครับ ไม่ต้องให้มันโชว์ ไอ ดี ค้างไว้นะครับ เราก็ document get element by id นะครับ ชื่อว่านี้ id เนี่ยนะครับ ชื่อว่า id นะครับ ให้มันเป็นค่าว่าง ค่าว่างก็คือใส่เครื่องหมาย single quote ลงไปธรรมดานี่แหละ มันก็จะว่างนะครับ คือไม่มีข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วอ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบันทึกข้อมูลนะครับ ดูซิว่าถ้าค้นเจออ้อเดี๋ยวเพิ่มอีกอันนึงนะครับ ถ้ามันค้นเจอเสร็จเราก็ควรจะโชว์ตารางมาด้วยเนาะอ่าโชว์ตารางนะครับอ่าเคาะ enter ลงมานะครับเคาะ enter ลงมา อยู่ในฟังก์ชันนี้ให้มันโชว์ตารางก็เอานี้แหละครับ ตัวนี้ตัวเดิมนี่แหละนี่ตรงคำว่าแสดงตารางนะครับก๊อปมาเลยนะครับ มาจนถึง slash tr เนี่ยนะครับ Ctrl C เลยนะครับ Ctrl C นะครับ จากนั้นก็เอามาวางต่อนะครับ ตรงนี้ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับอ่ากดบันทึกครับ กดบันทึกนะครับ บันทึกเสร็จเราต้อง refresh หนึ่งครั้งก่อนนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ลองหาคนแรกก่อน ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ เจอไหมนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ กดปุ่มค้นหานะครับ ค้นหา เนี่ย เห็นไหมครับ ค้นหาเจอมันก็จะเอาข้อมูลใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแบบนี้ เห็นไหมครับ แต่มี error นิดนึงนะครับ น่าจะมีไฟล์ success นะฮะ เดี๋ยวตัวไหนผิดนะ อ๋อ รู้แล้วนะ เราส่งนะครับ เราส่ง Data กลับมานะครับ แต่พอเอามาแสดงผลนะครับ เราเอา Object Output มาด้วยนะครับ ซึ่งในนะครับฟังก์ชันนี้นะครับ มันไม่ได้ส่งเป็น Object นะครับ เราส่ง Data ตัวเดียวมานะครับเนี่ยเราส่ง Data มานะครับ แต่พอเอามาแสดงผลเรากลับมีคำว่า Output มาด้วยนะครับ ทั้งที่เรารับแค่ Data นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้ลบนะผมก็จะต้องลบตัวนี้ออกนะครับ ลบ output ออกอ่ามีหน้านะครับมันถึงขึ้น error แล้วก็ไม่แสดงตารางด้วยนะครับพลาดตรงนี้แหละนะครับอ่าโอเคนะครับ ผิดก่อนค่อยถูกนะ ทีนี้ให้แสดง Data ศูนย์ Data หนึ่ง Data สอง นะครับ กดบันทึกครับอ่าบันทึกเสร็จเดี๋ยวเรามา refresh ดูใหม่ครับ กด refresh ดูนะครับ เอาละนะครับ เราก็ใส่ ไอ ดี เหมือนเดิมครับ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค้นหาคนอ่าโทษที ต้องมาใส่ข้างล่างสินะข้างล่างนะครับ ค้นหา ไอ ดี ตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่มค้นหาครับ เรียบร้อยนะครับ ค้นหาเจอนะครับ มันก็จะแสดงตารางนะครับ ว่าเจอแล้วนะครับ และก็เอาข้อมูลนะครับ มาใส่ในช่องนะครับ input แต่ละช่องนะครับ เพื่อให้สามารถเราทำต่อก็คืออัปเดตข้อมูลได้นะครับ ซึ่งการจะอัปเดตข้อมูลได้นะครับ เราก็จะทำการซ่อนนะครับซ่อนปุ่มไว้นะครับ ไม่ให้กดปุ่มเพิ่มข้อมูลก่อนนะครับ และก็นะครับ ไอ ดี จะต้องแก้ไขไม่ได้นะครับ เราจะต้องป้องกันไม่ให้แก้ไข ไอ ดี ได้ เพราะถ้าถ้าป้องกันถ้าแก้ ไอ ดี ได้ข้อมูลก็จะพังนะครับ เพราะว่ามันข้อมูลมันจะไม่ตรงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องเขียนโค้ดนะครับ เพื่อให้ตัวนี้เป็นอ่านได้อย่างเดียวโชว์ข้อมูลแต่แก้ไขข้อมูลไม่ได้นะครับ แล้วก็ซ่อนปุ่มนี้ไว้นะครับทำยังไงอ่ะเราก็มาเพิ่มคำสั่งครับ เพิ่มคำสั่งนะครับอ่าต่อจาก id dot value เท่ากับค่าว่างนะครับ เราก็อ้างถึงนะครับช่องอที่เราจะให้มันเป็นค่าว่างก็คือช่องนี้นะครับ document นะครับ get element by id input หนึ่งนะครับก๊อปมาตรงนี้นะครับ Ctrl C นะครับอ่านอกจากเอาค่าไปใส่แล้วนะครับ เราก็ให้มันเป็นนะครับค่าที่แก้ไขไม่ได้ก็คือ dot นะฮะ disable นะครับ disable นะครับ disable มีค่าเท่ากับ true นะครับ true disable มี d ด้วยนะแบบนี้ disable ed นะครับ มีค่าเท่ากับ true นะครับ แปลว่ามีค่าแต่เข้าไปแก้ไขช่องนี้ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ของเราชื่อว่าปุ่ม add นะครับ เนี่ยครับ document get element by id add เนี่ยนะครับนี่คือปุ่มนะครับเรา copy ชื่อปุ่มนี้มาก็ได้นะครับ Ctrl C นะครับแล้วก็เอามาเพิ่มคำสั่งเข้าไปอีกตรงนี้นะครับนะครับ ให้ปุ่มใช้งานไม่ได้ก็คือนะครับ dot style นะครับ dot style แล้วก็นะครับ dot visibility นะครับ visibility นะครับ dot visibility มีค่าเท่ากับ hidden นะครับใส่ single quote ใส่ single quote ก่อนนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า hidden ก็คือซ่อนไว้นะครับ hidden ซ่อนไว้นะครับถ้าเราอยากให้ไม่โชว์ก็ใช้คำว่า visible นะครับมันก็แสดงปุ่มออกมานะครับถ้าซ่อนปุ่มไว้ก็ hidden แบบนี้นะครับกดบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามา refresh นะครับดูข้อมูลนะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวลอง search ไอ ดี ศูนย์ศูนย์สอง ดูนะครับ เอ้าพิมพ์ผิดที่อีกแล้วนะครับ ค้นหานะครับค้นหา ไอ ดี ศูนย์ศูนย์สอง นะครับกดปุ่มค้นหานะครับ เมื่อค้นหาเจออ่าโอเคเห็นไหมครับเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับมันจะเป็นสีเทาๆนะครับคือแก้ ไอ ดี ไม่ได้นะครับและก็ปุ่มนี้ก็หายไปนะครับก็คือเอามาโชว์อย่างเดียวนะครับเอามาโชว์อย่างเดียว นะครับอันนี้เป็นระบบการ read นะครับก็คือ read ข้อมูลขึ้นมานะครับ read ข้อมูลขึ้นมาเรียบร้อยเอามาโชว์แบบนี้เรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับตัว R ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะไปนะครับไปที่ตัว U นะครับไปอัปเดตนะครับหลังจากที่ดึงข้อมูลแล้วต้องการจะอัปเดตเราจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเอาไปตอนตอนหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ